Food Matrix ปัจจุบันประชากรทั่วโลกต่างตระหนักถึงความสำคัญของการมีภาวะโภชนาการที่ดี และผลของการโภชนาการที่ดีส่งผลต่อสุขภาพที่สมบูรณ์ แต่ด้วยกระบวนการแปรรูปอาหาร อีกทั้งการขาดแร่ธาตุในดินที่ใช้ในการเพาะปลูก รวมถึงการมีอาหารไม่มากชนิด พร้อมทั้งนิสัยในการรับประทานอาหารของเราในปัจจุบันที่ถูกเปลี่ยนแปลงไป ทำให้เราจำเป็นต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับโภชนาการ ด้วยเหตุนี้ประชากรส่วนใหญ่ทั่วโลกจึงหันมารับประทานสารเสริมอาหารเพื่อช่วยให้สุขภาพที่ดีมีพลานามัยแข็งแรง รวมถึงการป้องกันโรคร้ายต่างๆ คำถามก็คือสารเสริมอาหารประเภทใดจึงจะดีที่สุดสำหรับคุณและร่างกายของคุณ สารเสริมอาหารกว่าร้อยละเก้าสิบห้าที่มีจำหน่ายอยู่ทั่วไปในปัจจุบัน อยู่ในรูปสารเดี่ยวอิสระ สารที่ถูกแยกออกมาจากรูปธรรมชาตินำมาสังเคราะห์ขึ้นรูปในสารประกอบเชิงเดี่ยว ตัวอย่างเช่น วิตามินซีในธรรมชาติจะไม่อยู่ในรูปสารเดี่ยวอิสระ แต่จะพบอยู่กับสารอื่นๆที่ทำงานร่วมกับวิตามินซีเสมอ เพื่อให้วิตามินซีมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่นักวิทยาศาสตร์กลับพัฒนากระบวนการแยกวิตามินซีออกจากแหล่งอาหารธรรมชาติ โดยกระบวนการนี้จะกำจัดสารที่สำคัญอื่นๆที่จำเป็นต่อสุขภาพออกไป ซึ่งในทางตรงกันข้ามสารอาหาร Food Matrix ได้รับการพัฒนาขึ้นร่วมกับธรรมชาติ เพื่อให้สารอาหารมีประสิทธิภาพสูงสุด สารอาหาร Food Matrix เป็นสารประกอบอาหารอันซับซ้อน ซึ่งประกอบด้วยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน แร่ธาตุ เอนไซม์ และไบโอฟลาโวนอยด์ Food Matrix เป็นสิ่งที่ร่างกายรู้จักในฐานะสารอาหาร เทคโนโลยีพิเศษนี้ให้กำเนิดสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นยอดสารเสริมอาหารโดยอาศัยธรรมชาติและกระบวนการผลิตอันชาญฉลาด เพื่อให้เราเข้าใจได้ว่าสารอาหาร Food Matrix ดีกว่าสารเสริมอาหารทั่วไปเพียงใด เราจะพิจารณาจากสามปัจจัยหลัก เป็นเกณฑ์ในการทดสอบประสิทธิภาพ ได้แก่ การดูดซึม การคงอยู่ในร่างกาย และการนำไปใช้ประโยชน์ และปัจจัยหนึ่งของกุญแจดอกแรกที่นำไปสู่โภชนาการที่เหมาะสมคือการดูดซึม ถ้าวิตามินและแร่ธาตุไม่ถูกดูดซึมอย่างเหมาะสม มันก็จะถูกกำจัดออกจากร่างกายไปโดยเปล่าประโยชน์ ร่างกายไม่รู้จักวิตามินและแร่ธาตุในรูปสารเชิงเดี่ยวอิสระว่าเป็นสารอาหาร การดูดซึมจึงไม่ดีนัก ตัวอย่างเช่น แคลเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการอย่างมากนั้น ปัจจุบันมักอยู่ในรูปแคลเซียมคาร์บอเนต เคราะห์ร้ายที่แคลเซียมรูปแบบนี้เป็นแหล่งของแคลเซียมที่แย่มากๆ เมื่อคุณรับประทานสารเสริมอาหารที่ประกอบด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต หนึ่งพัน มิลลิกรัม คุณจะได้รับธาตุแคลเซียมเพียงร้อยละสี่สิบ หรือว่า สี่ร้อย มิลลิกรัม และที่แย่กว่านั้นคือ เพียงร้อยละห้าของธาตุแคลเซียมดังกล่าวเท่านั้นที่จะดูดซึม นั่นคือจากแคลเซียมคาร์บอเนต หนึ่งพัน มิลลิกรัม เพียง ยี่สิบ มิลลิกรัม หรือร้อยละสองเท่านั้นที่จะเข้าไปในกระแสเลือดเพื่อให้ร่างกายนำไปใช้ประโยชน์ สารเสริมอาหาร foodmatrix มีอัตราการดูดซึมที่สูงกว่าสารเชิงเดี่ยวอิสระมาก เพราะสารอาหารอยู่ในรูปที่ร่างกายรู้จัก ทำให้ร่างกายดูดซึมวิตามินและแร่ธาตุ foodmatrix ได้ร้อยละ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ การดูดซึมที่แตกต่างกันนี้เป็นเพียงปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สารเสริมอาหาร foodmatrix เหนือกว่าสารอาหารเชิงเดี่ยว หลังจากที่ร่างกายคุณดูดซึมอาหารที่จำเป็นต่อชีวิตเข้าไปแล้ว สารอาหารเหล่านั้นจะต้องคงอยู่ในร่างกายได้ ด้วยเหตุที่สารอาหาร foodmatrix ไม่ได้ถูกแยกออกจากส่วนประกอบอาหารอื่นๆ จึงคงอยู่ในร่างกายได้นานกว่าสารอาหารเชิงเดี่ยวทั่วไป ตัวอย่างเช่น นักวิทยาศาสตร์แยกวิตามินซีหรือกรดแอสคอร์บิกออกจากแหล่งธรรมชาติ กระบวนการเช่นนี้ทำให้สารชีวเคมีที่สำคัญที่สุดที่เรียกว่าไบโอฟลาโวนอยด์ ซึ่งสารเสริมประสิทธิภาพของวิตามินซีถูกกำจัดออกไป ทำให้กรดแอสคอร์บิกเชิงเดี่ยวที่มีค่าความสำคัญต่อการดำรงชีวิต สามารถอยู่ในร่างกายได้ประมาณ สองชั่วโมง หมายความว่าเมื่อคุณรับประทานสารเสริมอาหารจำพวกวิตามินซี ประสิทธิภาพจะคงอยู่เป็นเวลาสั้นๆเท่านั้น ในทางตรงกันข้าม วิตามินซี foodmatrix มีค่าความสำคัญครึ่งหนึ่งของการดำรงชีวิต สามารถอยู่ในร่างกายได้ถึง สิบแปด ชั่วโมง จึงเป็นที่แน่นอนว่าสารอาหาร foodmatrix ดูดซึมดีกว่า และคงอยู่ในร่างกายนานกว่าสารอาหารเชิงเดี่ยว อย่างไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดในกระบวนการก็คือ การนำไปใช้ประโยชน์อย่างเหมาะสม วิตามินและแร่ธาตุที่ดูดซึมและคงอยู่ในร่างกาย จะเป็นส่วนที่จะถูกนำไปใช้ประโยชน์ ปัจจัยนี้เป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่โภชนาการที่เหมาะสม ถ้าสารอาหารไม่มีการนำไปใช้อย่างเหมาะสม ก็เท่ากับเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ในอีกกรณีหนึ่ง สารประกอบเชิงเดี่ยว อาจจะสามารถเข้าสู่กระแสเลือดได้ แต่ก็จะไม่มีที่ไปที่เหมาะสม เพราะสารอาหารเหล่านี้จะลอยตัวไปมาอย่างอิสระในเลือดทั่วร่างกาย เนื่องจากไม่มีตัวนำส่งไปยังเป้าหมาย ในที่สุดจะทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อร่างกาย สารอาหาร foodmatrix ไม่ได้อยู่ในรูปสารประกอบเชิงเดี่ยว แต่อยู่ภายในโครงสร้างที่ซับซ้อนของโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน เอนไซม์ และไบโอฟลาโวนอยด์ที่ร่างกายรู้จักจาก foodmatrix ทำให้การนำไปใช้ประโยชน์จึงเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นได้อย่างน่าทึ่ง และตัวการสำคัญก็คือโปรตีนใน foodmatrix พาหะโปรตีนดังกล่าวอาศัยระบบนำส่งอันชาญฉลาด พาสารอาหารไปยังเนื้อเยื่อจำเพาะในร่างกาย เพื่อให้สารอาหารถูกใช้ประโยชน์ภายในเซลล์ ตัวอย่างเช่น เมื่อมีพาหะโปรตีนแคลเซียม foodmatrix ก็จะถูกนำส่งไปทางเลือดไปสู่กระดูกโดยตรง ทำให้กระดูกซึ่งมีแคลเซียมอยู่มากกว่าร้อยละเก้าสิบเก้าของร่างกาย แคลเซียม foodmatrix จึงถูกนำไปใช้สร้างโครงร่างกระดูกเพื่อค้ำจุนและปกป้องอวัยวะสำคัญสำคัญ แทนที่จะลอยไปมาทั่วร่างกาย พาหะโปรตีนทำให้แคลเซียมไม่ไปสะสมตามเนื้อเยื่ออื่นๆของร่างกาย แต่พาไปที่กระดูกเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และการค้นพบกระบวนการ foodmatrix นี้ได้รับรางวัลโนเบลในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แตกต่างกับแคลเซียมในรูปสารเชิงเดี่ยวอิสระ ที่เข้าสู่กระแสเลือด อาจจะทำให้เกิดผลอันน่ากลัวต่อสุขภาพ เมื่อไม่มีตัวนำส่งแคลเซียมซึ่งลอยไปมาอย่างอิสระนี้ จะทำให้แคลเซียมไปถึงกระดูกได้เป็นครั้งคราว แต่ส่วนที่เหลืออีกปริมาณมากจะไปสะสมในเนื้อเยื่ออื่นๆ กระบวนการนี้เรียกว่าการมีแคลเซียมเกาะ และอาจจะทำให้เกิดผลอันเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ แคลเซียมปริมาณมากที่เกาะตามผนังด้านในของหลอดเลือดแดง จะทำให้หลอดเลือดแดงหนาและแข็งขึ้น การมีแคลเซียมเกาะที่หลอดเลือดแดงนั้นมีผลเกี่ยวดองกับโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดสมอง อันที่จริงการศึกษาระดับคลินิกแสดงให้เห็นว่าการมีแคลเซียมเกาะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอาการหัวใจล้มเหลวร้อยละยี่สิบห้า และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองในเพศหญิงถึงร้อยละห้าสิบ นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ได้พบความเกี่ยวดองระหว่างการมีแคลเซียมเกาะที่กระดูกอ่อน กับปัญหาโรคข้ออักเสบที่กำลังเพิ่มขึ้นทั่วโลกด้วย เนื้อเยื่ออื่นๆที่มีแนวโน้มมีแคลเซียมเกาะได้แก่ไตและเต้านม เราจะเห็นได้ว่าสารอาหารในรูปสารเชิงเดี่ยวอิสระไม่ถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างเหมาะสม และอาจสะสมในเนื้อเยื่อผิดชนิดหรือไม่ก็ถูกกำจัดออกจากร่างกายอย่างรวดเร็ว การทดลองทางคลินิกหลายการทดลองได้ยืนยันว่า สารอาหาร foodmatrix ดูดซึมได้ดีกว่า คงอยู่ในร่างกายได้นานกว่า และนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพกว่าสารอาหารเชิงเดี่ยว นักวิทยาศาสตร์ชั้นแนวหน้าของเทคโนโลยี foodmatrix กล่าวว่า เป็นที่ยอมรับกันว่า มนุษย์ควรได้รับสารอาหารที่ร่างกายต้องการจากอาหาร การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ได้แสดงให้เห็นว่า สารอาหารเชิงเดี่ยวมีคุณค่าที่ไม่ได้กับอาหารหรือสารอาหาร foodmatrix สารอาหาร foodmatrix เป็นสารเสริมอาหารที่แท้จริงที่ให้ผลอันมีประสิทธิภาพแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด